วันนี้ว่างๆมาตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันวันหยุด คนก็จะมากันเยอะนะ คนเยอะแต่เช้าเลยนะ ไปแบบที่ใกล้ๆนะ
เลี้ยวซ้ายไปเลย
คนเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเดินหา สาเกไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าสาเกทอด
แปดสิบบาทครับ
จ้า เก
เข้าน้ำเรียกเธอเธอนั่งหลับอยู่ นี่เจอเขา
เดี๋ยวค่ะ
อยู่โทรศัพท์อยู่
อืม
หน้าใสเนี่ย ป้าไม่เอาพี่สาเกเหรอป้า
สาเกชุดหนึ่งเดี๋ยวขากลับค่อยมาซื้อใหม่
ได้ค่ะ
ซื้อไปเดินทาง
ป้าจะเอา
วันหยุดคนเยอะนะคะ ปั้นสิบปั้นสิบเจ้านึงก็เยอะค่ะ เพราะไส้กรอกเขาใหญ่มาก กินแล้วคุ้มไหมนะคนต่อแถว ต่อต่อแถวซื้อไส้กรอกนะ เออวันนี้คนเยอะ วันหยุดเนี่ยไม่รู้จะไปไหนใกล้ๆ ใกล้กรุงเทพ อันนี้ก็คนเยอะกว่าวันเสาร์อาทิตย์อีก วันนี้พอดีวันหยุดไงนี่ทอดมันเจ้านี้อร่อยนะ น่าซื้อหลายอย่างเลย เห็นไหมคนเยอะไหมคะ ใช่ ขนมเปี๊ยะหอยดอง ร้านนี้แต่ก่อนจะเป็นคนอิสลามขายนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ ว่าคนเก่าหายไปไหน อ๋อก็ยังขายอยู่นะคะ เนี่ยมามากินซุปเนื้อเนอะ เสียดายอ่ะ ปลาตะเพียน เอ้ยปลาต้ม เดี๋ยวก่อนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของเจ้านี้ก็อร่อยนะ เนี่ยปลาปลาปลาตะเพียนต้ม ไข่เขาจะเยอะนะ เจ้าเนี้ย นี่ขนมเบื้องโบราณ เดี๋ยวลองหน่อยเอาหน่อย
จริงไปหนูบอกพ่อลูก
เห็นไหมวันนี้คนเยอะ พอดีเช้านี่ไป ไปท้องหนามหลวงนะแล้วก็ต้องกลับ มาบางน้ำผึ้ง เพราะดูแล้วคน ไปรับเสด็จ ที่วัดพระแก้วเนอะ ที่วันนี้คนเยอะจริงๆ เนี่ยของขาย ถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อของค่ะ
น้ำฝนจดโต๊ะสองให้หน่อยครับ
น้ำแตงโมน้ำมะนาวน้ำผึ้งแต่เราจะต้องไปกินน้ำ อะโวคาโดปั่น ปั่นแบบเนื้อเลยเนื้อดูดไม่ขึ้นนะเจ้าเนี้ยเดี๋ยวต้องไปเดินไปอีกที่นะคะ อันนี้จะเป็นขนมหวาน โอ้คน โอ้คนเยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวเดินมาอีกเจ้าหนึ่งจะมีห่อหมก อยู่ข้างหน้าเนี่ยห่อหมกปลากาย ห่อหมกลูกชิ้นปลากาย ขายดีเจ้านี้จะอร่อยอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม ถ้าด้านตรงนั้นจะเป็นตะโก้นะ แต่มันก็ อันนี้ร้านกาแฟ ทำหน้านั่งนะคะ รีบซื้อเนี่ย ซื้อไปก่อน เดี๋ยวขี้เกียจเดินมา ร้านนี้ก็อร่อยนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
คุณคุณจะอยู่ในแก๊งของฮะ ลิปตัน
เนี่ยคนเยอะทุกจุดเลยนะวันนี้ เดินไปตรงไหนก็มีแต่คน เป็นเพราะวันหยุดเนาะ เราจะไปตรงนี้ก่อน เพราะว่าจะไปกิน อะโวคาโดปั่น ต้องรอนานแน่เลยอะโวคาโดอ่ะ เข้ามาต้องมากินเขา นี่ทอดมันน่าจะอร่อยนะจ๊ะ
เหนื่อยแล้วลูก ไปกลับไปกลับกลับปะ
เดี๋ยวขากลับ ขากลับเราต้องเดินผ่านตรงนี้ นี่ยังซื้อของไล่ไล่สั่งของ แล้วก็ไปตามเก็บนะคะ เพราะว่าซื้อของ แล้วถือเดินถ่ายมันจะ มันไม่สะดวก เดี๋ยวดูนะ น้ำอะโวคาโด อันนี้วันนี้มา อืม บะจ่างเจ้านี้ลูกใหญ่นะเนี่ย ลูกใหญ่ ลูกใหญ่สี่สิบ เนี่ยขายดีเห็นไหม เจ้าเนี้ยขายดีต้องยืนรอนะ เนี่ย คนต่างชาติเขาก็รอ นานไหมนานแน่ เห็นไหมคนเยอะมากเลย รอ อร่อยนะเขาทำแล้วดูให้เนื้อให้เนื้อเยอะเลย กระป๋องนึงให้เยอะนะ ตรงนี้เป็นทางเข้านะ โอ๊ย วันนี้มีห่อหมกมาช่อนมาขายไหม ไม่ขายอะ ป้าเขาไม่ขาย ปกติเขาก็จะอยู่ในเรือนะ ขายดีมากตะโก้อะ เฮ้ย เปี๊ยะ
ทำเองจ้า เป็นเนื้อปลาล้วนเลยวันนี้
ค่ะ
อันนี้นมสดฮอกไกโด เป็นเรือนะ
น่ากินไหม ค่ะ ปลาทอดปลาทอดผัดพริกแกงเนอะ ร้านนี้ก็ขายดีนะคะ ขนมบ้าบิ่น บ้าบิ่นมะพร้าว ทอดมันนี่มีหลายขายหลายเจ้าแล้วนะ
สองถ้วยห้าสิบได้จ้ะลูกค้าทานแบบไหน เลือกก่อนนะจ๊ะ
ใส่อะไรอ่ะ บาร์บีคิว เฮ้ยบาร์บีคิวก็น่าทานนะ เฮ้ยเรามีอะโวคาโดเหลือนะ
พอยัง อ่าเอาไปวางไว้ในถาด
เดี๋ยวไปหาเมี่ยงเมี่ยงคำเนอะ เราได้อะโวคาโดมา นี่อะโวคาโดเดี๋ยวหาเมี่ยงคำทาน ถือไปแล้วก็ถ่ายด้วย ดูสิ นี่ เห็นไหมเห็นไหม เมี่ยงคำ จะหาที่นั่งเนอะ นั่งนี้ดีกว่า อึ๊บ เห็นไหม ฝีมือ เวลาเราซื้อของอ่ะ ซื้อของซื้ออะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราจะ ถ่ายลำบากนะคะ อะโวคาโด <chuckles> อะโวคาโด เขาให้เนื้อแบบให้เนื้อ เกือบจะเต็มกระป๋องอ่ะ แล้วเวลาปั่นออกมาดูดอ่ะ มันจะดูดติดหลอด แล้วนี่สั่งถาดใหญ่ทานคนเดียวหมดค่ะ